อะไรเงี้ยอยู่ ไอ้สับนี่นะ ขอใช้สารกับตัวเนี่ย ยามหนักจะสิเงินใครอยากยามหนักคนเด้อสิเงินเด้อ ยามหนักจะสิเงินใครอยากยามหนักคนเด้อสิเงินเด้อ ขอใช้สารกับตัวเนี่ย
ถือเอาเลย
อะไรเป็นยังลูก ได้ วันหลายๆเนี่ย เอ้ยเนาะ โอ้ยเนาะไปจิบ ขอใช้สารกับตัวเนี่ย โอ้ยงานหนักเนาะถ้าจะเจ็บก็ป่วยชาติเนาะบ่ได้เบิ่งเงินสร้างสำเนาะเฮ้ยผิดเพี้ยนจ้า ขอใช้สารกับตัวเนี่ย แล้วเขาเนี่ยไปใส่โอ้ยงานหนักเนาะถ้าจะเจ็บก็ป่วยชาติเนาะบ่ได้เบิ่งเงินสร้างสำเนาะเฮ้ยผิดเพี้ยนจ้า โอ้ยงานหนักเนาะถ้าจะเจ็บก็ป่วยชาติเนาะบ่ได้เบิ่งเงินสร้างสำเนาะเฮ้ยผิดเพี้ยนจ้า อะไรเงี้ยอยู่ ไอ้สับนี่นะ อ๋อ ผักเป็นเพื่อนงานแห่หนักว่าสิเนาะ อันนี้ยังจ้างเนาะอ้าว ขอถ่ายหน่อยเด้ออนุญาตบ้างเด้อ ทำไมถึงสวยแท้ อันนี้ยังจ้างเนาะอ้าว ขอถ่ายหน่อยเด้ออนุญาตบ้างเด้อ ทำไมถึงสวยแท้ อันนี้ยังจ้างเนาะอ้าว ขอถ่ายหน่อยเด้ออนุญาตบ้างเด้อ ทำไมถึงสวยแท้ อ๋อ ผักเป็นเพื่อนงานแห่หนักว่าสิเนาะ มันม่วนนำกันเด้อ ขายดีบ่
ถือเอาเลย
อะไรเป็นหยังลูก ได้ ผักเป็นเพื่อนงานแห่นาคว่าสิเนาะ งามมากจ้าขอถ่ายไว้นะขออนุญาตเด้อนะ ถ่ายให้เพื่อนดูเลยจ้าขอถ่ายด้วยนะ ยายขอถ่ายหน่อย เออจะไปรูปหล่อแท้ รูปหล่อมากเลย คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้จ้ะเนาะเออจะไปรูปหล่อแท้ รูปหล่อมากเลย คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้จ้ะเนาะโอ้งานงานหนังเนาะถ้าจะเจ็บก็ป่วยชาติเนาะบ่ได้เบิ่งเงินสร้างซ้ำเนาะเฮ้ยผิดเพี้ยนจ้า
ไปน้ำทาง
แล้วเขาเรียนที่ไหนอ๋อ ผักเป็นเพื่อนงานแห่นาคว่าสิเนาะ ขอใช้สารกับตัวเนี่ย อันนี้ยังจ้างเนาะอ้าว ขอถ่ายหน่อยเด้ออนุญาตบ้างเด้อ ทำไมจึงสวยแท้ เออจะไปรูปหล่อแท้ รูปหล่อมากเลย คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้จ้ะเนาะ ยามหนักจะสิเงินไปอยากยามหนักคนเด้อสิเงินเด้อ เออจะไปรูปหล่อแท้ รูปหล่อมากเลย คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้จ้ะเนาะ
เพื่อนรถแห่กำลังมา
โอ้ย
นี่อันนี้ไปน้ำทาง
บอกสร้างเขาถ่ายแน่ วันหลายๆเนี่ย เอ้ยเนาะ โอ้ยเนาะไอ้ใบจิบ
ถือเอาเลย
อะไรเป็นหยังลูก ได้ ผักเป็นเพื่อนงานแห่นาคว่าสิเนาะ ผักเป็นเพื่อนงานแห่นาคว่าสิเนาะ มันม่วนนำกันเด้อ ขายดีบ่
ถือเอาเลย
เอาล่ะเป็นหยังลูก ได้ มันม่วนนำกันเด้อ ขายดีบ่ เออจะไปรูปหล่อแท้ รูปหล่อมากเลย คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้จ้ะเนาะเออจะไปรูปหล่อแท้ รูปหล่อมากเลย คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้จ้ะเนาะ มันม่วนนำกันเด้อ ขายดีบ่
ไปน้ำช้าง
แล้วเขาแห่ไปใส่ ยามหนักจะสิเงินใครอยากยามหนักคนเด้อสิเงินเด้อ โอ้ยสร้างเขาว่าถ่าตายหลาย วันหลายๆเนี่ย เอ้ยเนาะ โอ้ยเนาะเลยไปจิบ เออจะไปรูปหล่อแท้ รูปหล่อมากเลย คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้จ้ะเนาะ
ถือเอาเลย
เอาล่ะเป็นหยังลูก ได้ มันม่วนนำกันเด้อ ขายดีบ่ โอ้ยสร้างเขาว่าถ่าตายหลาย ยามหนักจะสิเงินใครอยากยามหนักคนเด้อสิเงินเด้อ เออจะไปรูปหล่อแท้ รูปหล่อมากเลย คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้จ้ะเนาะ ผักเป็นเพื่อนรักงั้นแห่หนักว่าสิเนาะ ผักเป็นเพื่อนรักงั้นแห่หนักว่าสิเนาะ งามมากจ้าขอถ่ายไว้นะขออนุญาตเด้อนะ ถ่ายให้เพื่อนดูเลยจ้าขอถ่ายด้วยนะ ยายขอถ่ายหน่อย ยังจ้างเนาะ